วันนี้เราจะมาทำเมนูโจ๊กข้าวโอ๊ต เริ่มด้วยการเตรียมวัตถุดิบ เราจะใช้เป็นเห็ดหอมสด แล้วก็ผักโรยต่างๆ ตามใจชอบ จากนั้นก็ตั้งน้ำให้เดือด นำหมูบดที่เราหมักด้วยซอสฝาเขียวแล้วก็พริกไทยลงไปรวน เราไม่อยากกินหมูแบบเป็นก้อนๆ ก็เลยเลือกที่จะรวนหมู แต่พอรวนแล้วอาจจะมีฟองเล็กน้อย ก็ต้องคอยช้อนฟองออก ขั้นตอนต่อมานำเห็ดหอมสดที่เราหั่นเตรียมไว้ใส่ลงไป พอน้ำเดือดก็ใส่ข้าวโอ๊ตลงไป เราใส่ไปประมาณ 4 ถ้วย แค่นี้โจ๊กข้าวโอ๊ตก็เสร็จแล้ว ก่อนกินก็เหยาะซอสลงไป ใส่พริกไทย ใส่กระเทียมเจียว แล้วก็มีขิงซอย ผักโรยต่างๆ ใครจะใส่ไข่ลวกเพิ่มก็ได้ เป็นเมนูที่ทำง่าย จะกินมื้อไหนก็อร่อย แถมได้สุขภาพอีกด้วย